พบกับ อีกหนึ่งบรรยากาศความสุขและความบันเทิง ผลงานการแสดงด้านหน้าเวที ในรูปแบบรำวงย้อนยุคร่วมสมัย พร้อมสาวนางรำที่สวยสดและงดงาม ล้วนคัดสรรมาให้ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติ ได้พบ และสัมผัสณช่วงเวลาต่อจากนี้ เชิญท่านพบและสัมผัสกับพวกเราทีมงาน เพื่อนใหม่ น้ำเพชร ได้นะโอกาสนี้ เชิญครับ เริ่มต้นกันแล้วนะครับในช่วงนี้ กับจิตตลีลาการร่ายรำความสวยงามส่งมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมด้านหน้าเวที กับน้องๆนางรำสาวสวยสี่คณะสี่เวทีนะครับวันนี้ ทำหน้าที่โดยทีมงานแก้วสีเพชร ดาวจรัสแสง ชมพูนุชเมืองเพชร และทีมงานจันดารา ขออนุญาตกล่าวขอบคุณนะครับไปถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับผมแล้วก็ท่านคณะกรรมการรวมไปถึงท่านผู้ติดต่อกันด้วยที่ส่งมอบงานดีๆให้กับพวกเราและน้องๆนางรำทั้งสี่คณะสี่เวทีนะครับ ครับวันนี้ในส่วนของพวกเรานะครับมาพร้อมกับเครื่องเสียงซาวดีๆนะกับทีมงานของพัชราอินเตอร์กันด้วย ผสมเสียงนะครับในค่ำคืนนี้กับพี่เผือกด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณกันด้วยแล้วกันนะครับผมกับพี่เผือกฉลามขาวแล้วกันนะในค่ำคืนนี้ ผ่านไปนะครับผมบรรยากาศความสวยงามด้านหน้าเวทีกับบรรยากาศของการเปิดฟลอร์เปิดเพลงกันด้วย เดินทางกันต่อครับผมในรอบนี้กับการรำถวายมือบูชาครูบาอาจารย์นะครับในรอบที่หนึ่งกับจังหวะตะลุง นำเสนอในผลงานเพลงสาวทรานซิสเตอร์
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงตะลุงบ้านนาฟังเพลงตะลุงบ้านนาบางทีก็บ้าฟังไปเราไกล สาวทรานซิสเตอร์ว่าน่ารักฉันไหม รักกันไม่ผิดหวังขอเพลงให้ฟังฉันก็พอใจ ขับร้องเพลงไม่เก่งประกวดร้องเพลงวัดไหนเราก็ไป เลี้ยงควายไถนาหน้าเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอาสบายใจ คุณพ่อท่านชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาเขาว่าเราบ้าช่างเขาก็ไร บ้านนาไม่ก็สตาดิโอไม่มีใช้ถึงมีก็ไม่สนเปิดแต่เพลงสากลฟุตปิดโฟไฟพวกฉันมันบ้าเหอะชอบทรานซิสเตอร์ ลูกทุ่งไทย เลี้ยงควายไถนาหน้าเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอา สบายใจ คุณพ่อท่านชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาเขาว่าเราบ้าช่างเขาปะไร บ้านนาไม่ก็สตาดิโอไม่มีใช้ถึงมีก็ไม่สนเปิดแต่เพลงสากลฟุตปิดโฟไฟพวกฉันมันบ้าเหอะชอบทรานซิสเตอร์ ลูกทุ่งไทย
ต่อในรอบที่สองจังหวัดสามชาและกันนะครับนำเสนอในงานเพลงชวนชมครับ โอ้แม่เอวบางสำรวยสำอางชะอ หวานนุ่มมือบอนวิงวอนออดอ้อนและปากหวานเจ้าเป็นหงเหินเขาก็เอาเงินบาทแม่คนทูลหัวก็ลงจะกลัวลืมบ้าน สวยเอ้ยนานาเจ้าคิดถึงบ้านจริงๆละนะ เจ้าช่อชวนชมหน้าดมและเชื่อชมแก้มอิ่ม พี่อยากจะชิมรอยพิมพ์รอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงหรือก็คงจะเกิดจะฝันและจะหวานเดียวก็พาละเมอเพราะได้เงินบำ เรอคนเสื้อคนเสื้อเธอเรือจะมอง ขอบคุณครับขอบคุณครับผ่านพ้นกันไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศความสวยงามด้านหน้าเวทีนะในช่วงแรกกับ บรรยากาศการเปิดฟลอร์เปิดวงกันด้วยแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่เพิ่งผ่านพ้นกันไปนะครับเป็นการร่ายรำนะครับถวายมือบูชาครูบาอาจารย์นะครับ ของพวกเรานะครับทีมงานเพื่อนใหม่น้ำเพชรนะครับผมแล้วก็น้องนางรำสาวสวยวันนี้สี่คณะสี่เวทีด้วยกันนะครับรับหน้าที่โดยทีมงานแก้วสีเพชรนะครับดาวจรัสแสงชมพูนุชเมืองเพชรนะครับและทีมงานของจันดารากันด้วยและกันจับจองที่นั่งกันได้นะครับในส่วนของเก้าอี้จะมีการจำหน่ายนะครับให้ทุกท่านได้ร่วมทำบุญกันอยู่นะครับเพียงตัวละสิบบาทเท่านั้นนะครับและในค่ำคืนนี้ก็มีบัตรมีตั๋วกันด้วยนะครับในส่วนของบัตรธรรมดานะมีการจำหน่ายอยู่ที่ใบละสิบบาทนะครับและในส่วนของบัตรเหมานะในส่วนนี้จะไม่มีบัตรนะครับเป็นการสแตมป์นะครับลงสัญลักษณ์ไว้นะครับว่าท่านได้ร่วมซื้อบัตรเหมากันไปนะครับในส่วนของราคาหนึ่งร้อยบาทนี้ในการร่วมซื้อบัตรเหมานะครับท่านสามารถร่วมสนุกได้ทั้งคืนเลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับก็เป็นการร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับเดินทางมาอีกหนึ่งปีกันด้วยนะครับผมกับงานหล่อเทียนประจำพรรษานะครับของทางวัดไตรรัตน์เจริญผลนะครับหรือว่าวัดร่องระกำนั่นเองนะในส่วนของรอบแรกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่บรรยากาศการใช้บัตรใช้ตั๋วนะครับเดี๋ยวมาร่วมสนุกกันในรอบหวานนะครับตามธรรมเนียมของรำวงย้อนยุคนะครับก่อนที่จะเก็บค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆก็จะเปิดให้แม่รักนักรำได้ร่วมสนุกกันแบบฟรีๆกันก่อนสักหนึ่งรอบนะครับสำหรับท่านที่กำลังยืนอยู่ข้างหลังนะครับกระชับพื้นที่กันเข้ามาได้นะจับจองที่นั่งได้เลยเก้าอี้นะครับมีสำรองจำหน่ายกันอยู่นะครับผมทั่วมุมกันเลยนะครับให้ทุกท่านได้จับจองเป็นเจ้าข้าวเจ้าของกันได้เพียงตัวละสิบบาท
ครับผม
นะครับแล้วก็ในค่ำคืนนี้มีกฎกติกาเล็กๆน้อยๆในการร่วมสนุกกันด้วย
ยังไงสิ
ท่านใดนะครับที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทนะครับท่านต้องชดใช้นะครับรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
ครับผม
แล้วก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านที่สวมเครื่องแบบมานะครับหรือว่าทางด้านของคณะกรรมการหรือว่าโฆษกได้บอกว่ามีนอกเครื่องแบบด้วย
อ่า ครับผม
นะครับผมก็หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะครับอ้อนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมท่านใดนะครับที่คิดว่านะครับแบ็คข้างหลังตัวเองแน่นนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคอยหนุนหลังอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมทางด้านของทีมงานของทางวัดได้บอกว่าจะไม่มีการคุยไกล่เกลี่ยแต่อย่างใดนะครับไม่ว่าท่านจะเอาผู้หลักผู้ใหญ่ท่านไหนมาคุยนะครับจะต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดนะครับไม่มีนะครับผมท่านผู้หลักผู้ใหญ่มาเคลียร์ไกล่เกลี่ยกันแน่นอนนะครับผมก็หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะมาร่วมสนุกกันเป็นงานบุญกันด้วยแล้วก็เป็นเขตอภัยทานในบริเวณวัดกันด้วยนะครับก็มาร่วมสนุกกันแบบพี่น้องเอาความสุขกลับบ้านกันไปนะครับอ่ะในช่วงนี้มาครับผมรอบหวานเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเรียนเชิญให้ทุกท่านร่วมสนุกฟรีๆกันสักหนึ่งรอบแล้วกันครับ
จ้ะ ครับผม
มาครับมาครับผมไม่มีการใช้บัตรใช้ตั๋วนะครับเต้นฟรีรำฟรีกันก่อนสักหนึ่งรอบเริ่มต้นกับจังหวะรำวงกับรำวงดาวพระศุกร์จ้า สวัสดีนะครับกับมิรักนักรำทุกๆทีมงานกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีกับพี่อ้วนและคุณรามด้วยแล้วกันนะฮะ ชา
มามามาร้องเพลงลำลำมาไรลำเฮียถึงดาวมาสุขสนุกนักหนาวเย้ายวนวิญญาณ ลิงลาวดาวมาสัวส้มแต่ละสมสุขและสนุกพิโลโยจะโลชอบลงรักทุกคนละก็จะละฝากไมตรีว่าเราวงคืนนี้สุขเสียรื่นรมอาถึงปะถึงปะถึงปะเรามาสุขใจหรือไทยลื่นลมรักที่ชมอารมณ์สุขเออ มามาเรามาร้องเพลงลำลำอะไรลำเฮฮาถึงดาวมาสุขสนุกนักหนาวเย้ายวนวิญญา อารมณ์ลิงลาวดาวมาสัวส้มแต่ละสมสุขและสนุกพิโล โยจะโลชอบลงรักทุกคนละก็จะละฝากไมตรีว่าเราวงคืนนี้สุขเสียรื่นรมเพลงปะเพลงปะเพลงปะเรามาสุขใจหรือไทยลื่นลมรักที่ชมและอารมณ์สุขเออ เอารำกันสวยๆครับผมในรอบนี้แล้วกันนะฮะเต้นฟรีรำฟรีเปิดฟลอร์กันในรอบแรกของพวกเราทีมงานเพื่อนใหม่น้ำเพชร ของน้องๆนางรำทั้งสี่คณะแล้วกันนะครับ เชิญเชิญ ก็มามา มาร้องเพลงลำลำอะไรลำเฮียถึงดาวมาสุขสนุกนักหนาวเย้ายวนวิญญาณ ลิงลาวดาวมาสัวส้มแต่ละสมสุขและสนุกพิโล โยตะลอชอบลงรักทุกคนละมาจะละฝากไมตรีว่าเรามองคืนนี้สุขเสียเรื่องรองถึงปะถึงปะถึงปะเรามาสุขใจหรือไทยลื่นลมรักที่ชมและอารมณ์สุขเออก็มามาเรามาร้องเพลงลำอะไรลำเฮฮาที่ดาวมาสุขสนุกนักหนาวเย้ายวนวิญญาณ ลิงลาวดาวมาสัวส้มแต่ละสมสุขและสนุกพิโล โยตลอดชอบลงรักทุกคนละก็จะละฝากไมตรีว่าเรามองคืนนี้สุขเสียเรื่องรองอาเทงป้าเทงป้าเทงป้าเรามาสุขใจหรือไทยลื่นลมรักที่ชมและอารมณ์สุขเออ
โอ้โหคิดถึงทีมงานหนองกล้วยจังเลย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต่อเนื่องในจังหวะรำวงในช่วงนี้แล้วกันนะครับ อยู่ใน แฟนหน้า ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้กลับไปหวังใจเจอหน้า ไม่มีแก้วตามางานบวชปวดใจ อยู่ใน ก็นอแฟนหน้าที่รักหรือไปกันหน้า บ้านไหน เขาเลี้ยงดี เขามีพ่อใหญ่ หรือหน้าบ้านไหนไล่เงาเฝ้า งานว่าหรือว่า เวลาไม่ว่า เรื่องตุ้งตังและไม่พอจะห่อของขวัญ วันตาว่าจะมา แต่ว่า อยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัวอยู่ใน ก็นอแฟนหน้า ที่รักเลี้ยงไม่อยากโชว์ตัว หรือว่ามีเศรษฐีมาบวชมาใส่ ตัวแวะอยู่ที่ครัวริมทาง โอ้ อะไรอะพ่อ
ไก่อยากขันเวลาเรียน
ไปอยู่ใน นอแฟนหน้า ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้กลับไม่หวังใจเจอหน้า ไม่มีแก้วตามางานบวชปวดใจ อยู่ใน กนอแฟนหน้า ที่รักหรือไปหน้า บ้านไหน เขาเลี้ยงดี เขามีพ่อใหญ่ ลืมหน้าบ้านไหนไล่ให้เอาเฝ้า งานว่าหรือว่า เวลาไม่ว่างเรื่องละกระตุ้งละกระตังละไม่พอละจะห่อของขวัญ มันตา จะมา แต่ว่า อยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้า ครัวอยู่ใน กนอแปลงหน้า ที่รักเรียกไม่อยากโชว์ตัว หรือว่ามีเศรษฐีมาโม มาแสงตัวแวะอยู่ที่ครัวริมทาง อ่า พอแล้วอะไรมากมาย อ่ะขยับจังหวะขึ้นมาครับผมเป็นจังหวะโซนจากให้รอบนี้ครับ คุณไม่รักทำไมไม่บอก Let's go
คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม
ท้ายในรอบนี้เป็นจังหวะสามชาครับ พระชายเมืองสิงห์ทำบุญร่วมชาติ
ชาติก่อนเราเพียงถูกเคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนเราไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันละไม่ได้กัน บุญเรานั้นไม่มี ที่จะทำบุญ ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจ๋าคนดี ก่อนลาน้องจ๋า น้องจ๋าจงได้ปราณี หอมสักทีเถิดคนดีก่อนพี่จะจากไป พี่จากน้องไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนา พี่พลังไป บุญมีพบกันชาติใหม่อย่าได้ อะไรอาวรณ์ ที่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึง บางอ่อนจะขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนที่อ่อนใจ เป็นไงล่ะพ่อ ไม่ได้ร้องนาน เกือบลืม ที่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พรชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึง บางอ่อน จะขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนที่อ่อนใจ
ขอบคุณครับ อ่าขอบคุณกันด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหเหนียวแน่นเหนียวแน่น
เหนียวแน่นเหนียวแน่นมากเลย
ครับผมเหนียวเหนียวมาแล้วเนี่ยตอนนี้เหงื่อเหนียวมาแล้ว
เหนียว ร้อนนะร้อนเนาะเออนะ
เออ ครับผมแน่นทุกคนแล้วกันนะไม่เจอกันนาน
โอ้โห แน่นทุกคน
แน่นขึ้นเยอะ
โอ้โหเวทีแน่นเนาะ
ครับผม
โอ้โห
น้ำหนักพี่ล่ะ
โอ้โห
หยอกหยอกหยอก
นะครับสวัสดีกันด้วยกับทีมงานน้องบ้วย
ครับผม
นะครับผมแล้วก็สวัสดีกับท่านหมอนะด้วยแล้วกันนะครับรวมไปถึงนะครับพี่อ้วนนะครับแรป